3,000
มันและเป็น
นี่ไง
ผู้ชาย
ว่าได้เป็นเดล่ะ
โอ้ย
ว่าได้เป็นเดล่ะ
2,000ก็
จะเป็นผู้หญิงน่ะ
ห่วย
สิบ่ได้เป็นเดล่ะ
แต่งหน้าให้หน้าโน่ก็ได้ ให้หน้าโน่มากก่อน
มันไม่สวยหรอกกระโปรง
<laughs> น้องไม่สวยสวยจังเลย
ว้าย
สวยจังเลยใครติดให้
พี่ไอ
พี่ไอติดให้เหรอ
ใช่
สวยจัง ติดขอติดได้ไหม
เอาไปใส่นะโอ้ไก่
ไม่ได้ไม่ใช่
ใช่เหรอ ติดไม่ได้เหรอ
จะไม่เป็นผู้ชายแล้วจะไม่เป็นผู้สาวจะเป็นผู้ชาย
โอ้ย เอาเหรอสิทธิ์ไม่ใช่ผู้สาวเหรอ
ใช่
โอ้ยสิทธิ์เป็นผู้ชายเหรอ
ใช่ผู้ชาย
ให้ สิทธิ์เป็นผู้สาวได้ไหม
ไม่ได้
เดี๋ยวสิทธิ์จะเป็นสาวเพศสอง
ไม่ใช่
คุณแม่ฤทัยทิพย์
ได้ไหม
มันต้องทาแป้งตามหน้าก่อน
ฤทัยทิพย์
เดี๋ยวสิทธิ์จะเป็นผู้หญิงไง
3,000
มันและเป็น
นี่ไง
ผู้ชาย
ว่าได้เป็นเดล่ะ
โอ้ย
ว่าได้เป็นเดล่ะ
2,000ก็
ครับครับ
เราจะไปทิ้งรถลูกมันติดตลอด
มันนี่ จริงทุกอย่างอีหลีวะ
ใช่
ว่าได้เป็นเดล่ะ
นี่ก็สองหรอก
ไม่ได้เป็นเดล่ะ
ไม่สนเลย
อุ้ย ผู้สาวน่ะแต่งหน้าน่ะ
ว่าได้เป็นเดล่ะ มันนี่มา
โอบไปใส่ลูก โอบ
โอ้มาขายผลไม้ให้นาโนนะเดี๋ยวลูกว่านาโนช้างหนูไหนไหนหนู
โอบมาขายผลไม้ให้หน้าโน่
ไหนช้างคนไหน
บอกพี่ไอ้ว่านาโนช้างหนู
เฮ้ย
แต่งหน้าผู้สาวเนาะ
ลูกสาวแล้ว
นาโนไม่มาเลย
ยังบ่ทันมาลูก
อ้วนจิกมวยเลย จิกของเขาไม่เปล่า
ไป อาจารย์กินเนี่ย
กินยา
ขาแข้ง อันนี้บารถ อันนี้บาไก่ อันนี้บาความงาม อะไร
แต่งหน้าแต่งหน้าคน
มันคืออะไรโอ้ยแต่งหน้า โอ้ยแต่งหน้าให้ติดหน่อยได้ไหม
นายไม่ได้ออกกล้องนะ
แต่ไม่ได้มันมีพื้น
อันนี้ผืน
แต่งตา
แต่งหน้าไม่ได้มันมีผืน
อะไรก็ว่าไก่พูด
อ่ะแต่งพื้น
อ่ะ
อ่ะแต่งข้างคอนะ
ข้างคอข้างคอ
คนว่าบ้าแต่งหน้า ว่าสิวขึ้นตลอดทีจะ
ขืนช้างมัน พอแล้วพอแล้วพอแล้วสิพอแล้วสิเป็นอันนี้แล้วสิเป็นผู้หญิงแล้วสิเป็นผู้หญิงน่ะ
ห่วย
สิบ่ได้เป็นเดล่ะ
แต่งหน้าให้หน้าโน่ก็ได้ ให้หน้าโน่มากก่อน
มันไม่สวยหรอกกระโปรง
น้องไม่สวยสกปรก
โอ้ไม่สวยหรอกสกปรกนะ
จริง แท้
เห็นช้างไหม เห็นไหม อันนี้ยังนี่ป้อนอาหารไก่
ไก่กินหญ้า
โอ้ไก่กินหญ้า
ไก่กิน ผักบุ้ง
ไก่กินอ้อยไหมลูก
แต่งหน้าแต่งหน้าแต่งหน้า
ไก่กินผลไม้ว่าแต่งหน้าไก่ฮะนี่เอาเข้าไป เอาแต่งหน้าไก่เอา
แต่งหน้าก่อน
แนวไหนดิแนวไหนดิ
โอ้ ยไปแต่งหน้าให้น้องลูกป่ะ
น้องงงอ่ะอีหยังวะ
น้องน้องกูกลัว
งงอยู่เหี่ยงวะ เป็นหยังเป็นหยัง
บ่เอาบ่เอาลูกบ่เอาพ่อแล้ว แต่งตัว
แต่งทุกอย่าง
แล้วพอสิซื้อมาให้แต่ง
แม่แต่งตรงไหน
คนมาแต่งหน้าแล้วคนสวยเนาะคนนี้เนาะ เขาสวยดีเขาเป็นคุณนายเนาะ มีให้ไร
มึงกระเป๋าของกูด้วย กระเป๋าสุดยอดเลย
หมุนหมุนหมุนไปไหน
เฮ้ย มันเป็น จับนี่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 นี่ เอ้ยนั่นละ เอาสะพายสะพายสะพาย
เออ
เออ
อย่าไปรถตามได้น่ะมานี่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 
เออ มานี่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  รถโอ๊บ
อบรถมานี่
นั่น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 
บ่เอาบ่เอารถส้นมานี่ มาหาพ่อแล้วมานี่
มันจะได้ไปหาแหวนมานี่เลยลูก
อย่าไปอย่าไปรถ
อันนี้ยังนี่อันนี้ผลอะไรเงี้ยนะ
กดใจ
ผลข้อไก่
กดใจ
ผลข้อไก่ก็ตีบ่
เอาสนิทไก่เอา
ใจห้างใจห้างคนกินหญ้า
นี่ ผลข้อไก่แล้ว อันนี้เป็นสูตรอันของผู้ใดนี่ สูตรบักซีวะ
สูตรเจียงไก่
ผลข้อไก่ก่อนนี่
หมดกัดมันกัด
สูตรเจียงไก่
ใจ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 กินนี้
สวยกระเป๋าสวย
กินอะไร
กินข้าวข้อ
กระเป๋าแต่งหน้า
มากินข้าวคอก ยังข้าวคอก
ใจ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 กินใบไม้
อุ้ยไก่กินใบไม้
ใจกิน ใจใจกินหญ้า
ช้างมาช้างมาอุ้ยช้างมาเฮ้ยช้างเฮ้ย
ใจตื่น
อุ้ยช้างตื่น ดูช้าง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 
ใจ
ดูช้างดูช้างเห็นช้างไหม หนูเห็นช้างไหม เห็นช้างไหมเห็นช้างไหมน่ะ ช้างมาแล้วบ๊ายบายช้างหน่อยบ๊ายบายช้างหน่อยลูก
บายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายช้างลูก บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
อ้าย
เอ้ย ช้างไม่กินไก่หรอก
เห็นไหม
ไปแล้วช้างไปแล้ว ไปแล้วบ๊ายบายแล้ว จุ๊บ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 หน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บช้างหน่อย
อีช้างอ่ะ
ขี่ช้างเหรออยากขี่เหรอ หนูขี่ไหม หนูอยากขี่ไหม
หนูอยากใช้หัวหนู เข้าตรงไหนอ่ะ
กลับตรงไหนนะ
เข้าตรงชายไหม
ฮะ
เข้าตรงใช่ไหม
เดินมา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  เดินมาเดินมาเลย
ช้างไม่อยู่
ช้างไปไหน โอ้ยหนาว นี่มานี่มานี่มานี่ไม่เอาไม่ถอดไม่ถอดไม่ถอดแต่งเท้ามาใส่เท้ามา ใส่เท้าใส่เท้า
วางไว้
ไม่เอาไม่เอาใส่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  ใส่รองเท้าครับเดี๋ยวแม่พากลับบ้านนะใส่รองเท้าลูก ใส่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 
ไม่ช่าง
จะขี่ช้างช้างทำ แม่ทำอะไรดูดิ หานอนแล้ว เมื่อยเลยนี่อยากนอนเลยนี่
พ่อไปไหนอ่ะ
พ่ออยู่นู่นหาไปหาพ่อไหม
ช้างจะกินไก่
ช้างจะกินไก่ ช้างไม่กินไก่หรอก
ใจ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 บินมาทางนั้นน่ะ
บินไม่ได้สกปรกสกปรกมานี่มานี่มานี่ไม่เอาไม่เอา ไก่บินไหม ไก่อยากบินไหม
ใจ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 ตรงนี้ตรงนี้
ออกไหม <laughs> มานี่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 มันเปื่อนมันเปื่อนมันเปื่อนมานี่มานี่มานี่
อะไรนะ
มันเปื่อนมันเปื่อนมานี่มานี่ มานี่มานี่มา มานี่มานี่มา
ใจใจขึ้น
ไก่ขึ้นอะไร
ใจใจ
ไก่ขึ้นอะไร ไก่ขึ้นไปจิกเหรอ
มันขึ้นจิกตอนนั้น
เอาไก่กินมันแก้วหน่อย ไก่กินมันแก้ว
ใจใจมันไม่กิน
ไก่กินมันแก้วหน่อยเห็นไหมน่ะ
อันนึงอ่ะ
เอาช้างหายไปแล้ว
ไอ้เจ้าหนึ่งไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวก็มาเรื่อยๆอ๊บจะเอาไอ้นั้นโยนนะลูกอ๊บ
นี่ตัวเล็ก
ตัวเล็ก
อีตัวเล็กเล็กไหน
ไอ้สีตัวเล็ก
อันไหนใหญ่
ช้างไปไหนอ่ะ
ช้างไปแล้วเดี๋ยวช้างมา
ช้างไปทำงานครับ